ใน อี พี ที่แล้วเราก็ได้คุยกันว่าเหตุเกิดที่ซานติก้าผับแล้วก็เมาเทนบี
Mountain B
เนี่ยลักษณะจะคล้ายๆกัน
ครับ อืม
นะคะ แล้วก็มันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลแล้วเดี๋ยวจะให้คุณโจลองเล่าเรื่องของนางสามาวดีนะคะ
ครับ ครับก็คือ <coughs> เรื่องเรื่องเกี่ยวกับคนที่ถูกไฟไฟคลอกแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั่วๆไปหรือว่ากรณีของ Mountain B หรือว่าซันติก้าก็ตามนะเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นมันมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาบ่อยๆอยู่แล้วแหละซึ่งในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็จะมีประวัติมีประวัตินะประวัติของบุคคลท่านหนึ่งชื่อก็คือพระนางสามาวดีนะถ้าคีย์เข้าไปใน Google เนี่ยพิมพ์คำว่า
สามาวดี
พระนางสามาวดีเนี่ยก็จะมีมีประวัติอยู่นะครับแต่วันนี้เนี่ยก็จะเล่าให้ฟังเอาเป็นย่อๆนะ
สั้นๆ
สั้นๆแล้วก็มาชวนชวนกันคิดนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้เรามันจะมันจะเกิดขึ้นหรือว่ามันจะเป็นไปยังไงนะครับก็คือเล่าก่อนว่าประวัติก่อนว่าความเป็นมาว่านางสามาวดีเนี่ยพระนางสามาวดีเนี่ยเป็นใครก็คือเป็นลูกของเศรษฐี
อืม
นะเป็นคุณหนูนะ <laughs> เป็นลูกเศรษฐีเป็นคุณหนูอ่าทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือเกิดกรณีของโรคระบาด
เศรษฐี อืม
โรคอหิวาถ้าสมัยนี้ก็คงเป็นโควิดนะ
โควิด
เป็นโควิดระบาดรุนแรงมากแล้วอหิวาสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี
ยารักษา
ไม่มียารักษานะคือโดนเข้าไปก็ตายอย่างเดียวแล้วตายยกหมู่บ้านยกจังหวัดยกเมืองด้วยนะ
อ่า ยกเมือง
เเพราะฉะนั้นใครหนีได้ก็ต้องหนีทีเนี้ยเศรษฐีกับลูกสาวเนี่ยก็ต้องหนีแหละ
หนีออกมา
ใช่รีบรีบเลยคือหนีออกมาด่วนๆเลยแล้วหนีออกมาก็ไม่ได้เอาอะไรมาก็มาแต่ตัวเพราะด่วนรีบต้องรีบมากเลยแล้วก็หวังว่าก็คือไปหาเพื่อนซึ่งเป็นเศรษฐีอยู่ที่เมืองโกสัมพี
เพราะด่วนไง เออ อืม
อ่าก็รอนแรมมาหลายวันทีนี้ก็มาถึงเมืองโกสัมพีทีนี้มาถึงเนี่ยมันก็ก็ไม่อยากเข้าไปหาเพื่อนเนาะเพราะว่าตัวเองก็มอซอใช่ไหมใจมอมแมมมาหลายวันอะไม่ได้อาบน้ำกินก็ไม่นั่นเงี้ยก็มาก็มาพักก่อนแล้ววันรุ่งรุ่งขึ้นเนี่ยก็
มอมแมม
ไปรับอาหารที่เขาแจกที่โรงทานอ่ะเพราะว่าไม่ได้มีอะไรกินมาหลายวันใช่ไหมก็ไปรับอาหารที่โรงทานโรงทานก็เป็นโรงทานของเศรษฐีของเพื่อนนั่นแหละ <laughs> ทีนี้พอไปเอามาแล้วก็มากินกันทีนี้ความที่หิวแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เดินทางมาอะไรเงี้ยก็กินเยอะ พอกินเยอะเนี่ยมันไม่ย่อย
อืม
พ่อกับแม่เนี่ยเสียชีวิต
อืม
ส่วนนางสามาวดีเนี่ยไม่เป็นไร
พอไม่ได้กิน
ไม่ก็กินเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่เป็นไรก็คือเป็นเด็กอะเนาะยังอายุยังไม่มากก็ยังแข็งแรง
ระบบย่อยดี
ใช่ ทีนี้ พ่อกับแม่ตายแล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะเข้าไปหาเศรษฐีที่เป็นเพื่อนพ่อเนี่ย ก็เข้าไปก็ไปคุยให้ฟัง ก็โอเคเศรษฐีก็สงสาร ก็เลยรับมาเป็นลูกบุญธรรม
อืม
ก็คือได้เป็นลูกบุญธรรมของเศรษฐี
ของเศรษฐี
ใช่
อ่า
แต่แต่นางเป็นคนฉลาดเป็นคนขยัน มีความรับผิดชอบดีมาก
คุณสมบัติครบ
อ่าสวยด้วย
อ่า
ก็เลยช่วยงานเศรษฐีได้เยอะ
สวยรวยขยัน
ใช่ช่วยงานเศรษฐีได้เยอะเลยทีนี้ พอ สักพักหนึ่งอ่ะสักระยะหนึ่งเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็มาเห็นเข้า
ปิ๊ง
อ่าพระเจ้าพระเจ้าอุเทนนะเป็นเจ้าเมืองโกสัมพีเนี่ยก็มาเจอเข้าก็ชอบ
ค่ะ อืม ชอบ
อ่าแล้วก็เลยมาสู่ขอไปเป็นมเหสีตกลงนางก็ยกฐานะขึ้นเป็น
อืม
พระมเหสีก็เลยเรียกว่าพระนางสามาวดี
มเหสี อืม
อ่า ทีนี้ อยู่ในนั้นเนี่ยก็ถูกกลั่นแกล้ง นะถูกกลั่นแกล้งหลายๆอย่างอะเนาะทีนี้ความที่นางเนี่ยเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมหน่อยก็คือชอบฟังธรรม
ถือศีล
ใจถือศีลฟังธรรมก็เลยให้อภัยมีเมตตาให้อภัยคนอื่นๆไปไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ถือโทษโกรธใคร
ใช่แต่ว่าช่วยงานในในพระราชวังในเมืองดี พระพระเจ้าแผ่นดินก็รัก
อืม
ก็ชื่นชมนะ แล้วก็ต้องเป็นธรรมดามีคนอิจฉาใช่ไหมล่ะ ทีนี้วันหนึ่งเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินก็ไปประพาสข้างนอก ก็เหลือแต่ นางสมาวดีเนี่ยกับเพื่อนผู้หญิงที่เป็นคนรับใช้ในประมาณห้าร้อยคน
เพื่อน ห้าร้อย
ก็เลยถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยออกอุบายให้มารวมกันในห้อง แล้วก็ เผา
เผา
เอาน้ำมันไปราดผูกไว้ตามเสาตามอะไรเนี่ย แล้วล็อกกุญแจไม่ให้ออกมาแล้วก็เผาเลย โหดเหมือนกันนะ
เออใช่ใช่
<laughs> โหดเหมือนกันก็คือห้าร้อยคนอ่ะ
เยอะเยอะ เออไม่น้อย
ถูกเผาอ่ะ
เผารวมกัน
แล้วก็ เผาเนี่ย แต่นางอ่ะ เป็นพระอริยะ ก็คือบรรลุธรรม ก็เลยไม่ได้โกรธ ไม่ได้คิดว่าจะต้อง อะไรก็คือทุกอย่างก็คือแผ่เมตตาให้ให้คนที่ทำด้วย
อืม
แล้วตัวเองก็ไม่ได้หนี ก็คืออาจจะนั่งสมาธิสวดมนต์อย่างเงี้ยก็คือในที่สุดเนี่ยก็คือพร้อมกันหมดเลยก็คือเสียชีวิตหมด
ห้าร้อย
นี้พระเจ้าแผ่นดินกลับมาเนี่ย มาถึงก็ ทั้ง
โมโห
ทั้งโมโหทั้งสงสารทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือคิดว่า ต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้
อื
นะครับก็คือสืบหาว่าใครทำ ทีนี้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะ ก็มีการแบบเหมือนกับ ขยายเรื่องโจทย์ขานไปทั่วเมืองอะ เรื่องก็ไปถึงวัด ที่พระพุทธเจ้าอยู่สมัยนั้นนะ พระก็คุยกันว่าเฮ้ยนางก็เป็นคนดีนะ เป็นคนธรรมะธรรมโมมีศีลมีอะไรอย่างเงี้ยเออทำบุญทำทานทำไมต้องมานะมาแบบตายโหงอ่ะพูดง่ายๆถูกไฟไหม้แบบโหทรมานมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำไมต้องตายแบบนี้ เออ เออ
พระพุทธเจ้าก็บอกว่ามันเป็นกรรม พระนางสามาวดีเนี่ยไม่ได้ว่าจะถูกไฟไหม้ชาตินี้นะ ถูกไฟไหม้ตายแบบเนี้ย
หลายชาติ
มาเป็นร้อยชาติแล้ว
มาเป็นร้อยชาติเลยเหรอโอ้
ใช่เป็นร้อยชาติแล้ว
โอ้
แล้วท่านก็เล่าเรื่องว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเรื่องของกรรมเศษของกรรม เรื่องก็คือว่าในย้อนไปนานแล้วเนี่ย พระนางสามาวดีเนี่ยก็เป็น เป็นเป็นเป็นอ่าเป็นพระมเหสีเป็นคนที่อยู่ในวัง
มเหสี อืม
เหมือนกันกับชาติปัจจุบันนี้แหละ แล้วก็ในวังนั้นนะพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็ รับนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้ามาเจ็ดองค์
อืม
มาบิณฑบาตฉันอาหารในวังทุกวัน อย่างนี้พอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย หกองค์หกเออแปดองค์นั้นแปดองค์เจ็ดองค์เนี่ยก็กลับไปเหลืออยู่องค์หนึ่ง เนี่ยองค์เนี้ยยังไม่กลับ แต่ว่าท่านอะไปปีกวิเวกก็คือไปนั่งสมาธิอยู่ที่เป็นพุ่มไม้เป็นกองหญ้าอะไรเงี้ยอยู่ตรงนั้นแล้ววันนั้นน่ะ ไอ้พระนางทั้งทั้งพระนางสามาวดีกับกับเพื่อนเนี่ย ก็ไปเล่นน้ำไปอาบน้ำในแม่น้ำแถวๆนั้นแหละ
อืม
ทั้งวันเลยจนเย็นก็หนาวใช่ไหมหนาวก็เลยขึ้นมาขึ้นมาก็บอกมาก่อไฟเพื่อจะผิงไฟ
หนาว อืม
เนาะก็เห็นเป็นกองหญ้าอะไรอยู่ก็มาจุดกัน ทีนี้พอจุดไปจุดไปแล้วไฟมันก็ดับลงอ่ะปรากฏว่าอ้าว มีพระอยู่นั่งอยู่นี่ใช่ไหมดำถูกไฟอ่ะถูกไฟไหม้เออพระท่านก็นั่งสมาธิไม่รู้เรื่องอะไรแต่ไอ้พวกนี้ก็แบบเฮ้ยเห็นเนี่ยก็ตกใจทั้งกลัวทั้งตกใจแล้วทำไงดีอ่ะเพราะว่าพระจำได้ว่าเป็นพระที่พระ
อืม ถูกไฟเผา พระปัจเจก
เออพระพระองค์เนี้ยเป็นพระที่พระเจ้าแผ่นดิน ถวายบิณฑบาตอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมก็จะกลัวไงกลัวมีความผิด ว่าไปฆ่าหรือว่าทำร้ายพระที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินชอบโปรดปรานอะไรเงี้ย
ไหนๆก็เผาแล้ว
เออก็เลยก็เลยคิดว่าเอ้า
ทำลายหลักฐานซะ
ใช่โอ้โหนะตอนแรกไม่ได้เจตนาใช่ไหมพอตอนหลังนี่เอ้า พอไหนๆท่านก็ถูกเผาตายแล้วนี่
อืม
เราก็จัดการทำลายหลักฐานซะเลย
อืม
เอาไงดีก็ไปช่วยกันขนฟืนมาคนละด้อน ท่อนสองท่อนกองรวมกันแล้วจุดไฟเผาเลยคราวนี้เจตนาเต็มร้อยเลย
อืม อืม
ตั้งใจจะเผาทำลายหลักฐานเลยใช่ไหมเนี่ย เป็นอันนี้อันแรกกรรมยังไม่เท่าไหร่นะอันที่สองเนี่ยกรรมหนัก
กำหนัก
ก็ตั้งใจเลยคราวนี้ตั้งใจจะเผาเลยแล้วก็ ฟืนตั้งกองเบลิ่มเบิ่มอ่ะก็จุดเผาเลย
อืม
คราวนี้เผาก็คิดว่าโอเคแหละคงไม่มีปัญหาแล้วเขาก็กลับกลับวังไป แต่ปรากฏว่า พอไฟดับลงอ่ะพระปัจเจกท่านก็ลุกขึ้น ออกจากสมาธิ ท่านก็ลุกขึ้นเหาะกลับไปหาเพื่อนท่านอีกเจ็ดองค์
มีฌานสมาบัติ
ใช่เพราะว่าท่านท่านเข้าท่านเข้านิโรธสมาบัติ
เข้ากรรมฐาน
อ่าพวกไฟพวกอะไรทำอะไรท่านไม่ได้
อืม
ท่านก็ไม่ไม่ไม่ตาย
ถึงแม้จะไม่ตาย
ใช่ถึงแม้จะไม่ตายนะครับแต่ว่า
แต่ แต่กรรมก็บรรลุแล้ว
กรรมที่ที่นางสามาวดีกับเพื่อนห้าร้อยคนเนี่ยทำเนี่ย เป็นกรรมหนัก
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าไปทำกับพระที่ท่านมีศีลมีธรรมพระอรหันต์พระที่มีฌานสมาบัติพระปัจเจกอ่ะ เป็นพระที่มีคุณธรรมสูง นะแล้วก็ทำแบบด้วยเจตนาที่ตั้งใจเลย จะเอาเลยอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้ นางเนี่ย ไปตกนรก อยู่เป็นพันปี
อืม
พันปีนรก ไม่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 ใช่พันปีมนุษย์
หนักเลย อ่า
อ่าพันปีพันปีนรกเนี่ยไป search ใน Google แล้วกันว่าจะนานขนาดไหนนะครับก็คือลงลงนรกยาวนานมาก
อ่า อืม
แล้วทีเนี้ยพอกลับพ้นจากบาปตรงนั้นแล้วอ่ะ
แม้จะเป็นพระอริยะแม้จะสำเร็จแล้วก็ยัง
ก็คือพอพ้นจากตรงนั้นนะขึ้นมาเกิดเป็นคนใช่ไหมหมดจากกรรมตรงนั้นแล้วอ่ะก็มาเกิดเป็นคน
เออ
ก็เป็นคนอย่างเราเนี่ยก็โดนไฟไหม้อย่างเงี้ยอีก ห้าร้อยคนทั้งห้าร้อยคนอ่ะ
อืม
ครั้งแล้วครั้งเล่าชาติแล้วชาติเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าชาติแล้วชาติเล่าเป็นร้อยชาติ
เป็นร้อยชาติ
เนี่ยเกิดจากผลกรรมอันนี้คือเศษนะคือกรรมจริงๆอ่ะไปลงนรกมาแล้วเป็นพันปีแต่อันนี้คือเป็นเศษของกรรมที่ ที่ต้องมารับ ก็คือทำอะไรไว้ก็ต้องได้รับอย่างนั้นใช่ไหมครับตามกฎของกรรมก็คือ ไปเผาอ่ะเผาพระปัจเจกอ่ะ
อืม
ตัวเองก็ต้องถูกเผา
อืม
ใช่ไหมต้องถูกเผาด้วยก็คือทำอะไรก็ต้องได้อย่างนั้นแหละใช่ไหมทีนี้ ท่านไม่ตายพระปัจเจกอ่ะท่านไม่ตาย
อ่า
ผลบุญก็คือทำให้พระนางเนี่ยทั้งและเพื่อนเนี่ย เป็นพระอริยเจ้าก็คือได้ทำบุญได้ทำบุญก่อนที่จะเผาได้ทำบุญด้วย แล้วแล้วก็ ตอนที่ ในชาติปัจจุบันเนี่ยก็คือได้บุญอานิสงส์มาทำให้ตอนที่นางถูกเผาเนี่ย ก็คือนางเป็นพระอริยเจ้าแล้วก็จะไม่ได้มีทุกข์มีอะไรเวลาถูกไฟเผาก็จะทำใจได้
อืม
ก็จะ
ไม่ทุรนทุ
ใช่ก็จะเหมือนว่าสงบทำใจยอมรับผลของกรรมตรงนี้ได้ นะครับอันนี้ นั้นเราจะเห็นว่าในเรื่องที่เล่าให้ฟังเนี่ย เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนะ
อ่า
เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมอันนี้เป็นเรื่องที่ มีในพุทธประวัติอยู่ในพระไตรปิฎกนะ
ค่ะ
ถ้า ถ้าท่านไหนสนใจเนี่ยลอง
ไปหาอ่านได้
ลองไปหาอ่านลอง search ใน Google ก็ได้ก็จะ
เพิ่มเติม
คำว่าพระนางสามาวดีก็จะมีประวัติตรงนี้อยู่นะครับ กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เล่าให้ฟังนะครับของหลวงพ่อจรัญก็ดีเรื่องพระนางสามาวดีก็ดีเนี่ยอันนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับพวกเรานะครับว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นกรรมที่เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ อาจจะเป็นชาติที่แล้วชาติก่อนๆก่อนอะไรไม่รู้อ่ะมันนานมากนะครับเราก็ไม่รู้ใช่แต่ว่าวันนี้นาทีนี้หรือว่าชั่วโมงนี้ถ้าเกิดเราอยากจะไปเที่ยว
นาทีนี้
เราจะไปทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้เรา
อย่าประมาท
ใช่ครับก็คือสำคัญเลยก็คืออย่าประมาท
ค่ะ
ถ้าจะไปเที่ยวผับก็ดูทางหนีทีไล่ซะหน่อย
อืม
เนาะเดินสำรวจซะหน่อยว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนทางเข้าเป็นยังไงนะครับเพื่อความไม่ประมาทนั่นแหละไม่ใช่ว่าเราห้ามเที่ยวหรอกนะครับก็เป็นธรรมดาไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราไม่ประมาทเนี่ย หนักมันก็จะเป็นเบา
ค่ะ
ใช่ไหมเบาเราก็อาจจะไม่เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้เตือนสติให้ทุกคนได้ระมัดระวังเรื่องของกรรมก็ดีเรื่องของการกระทำที่เป็นปัจจุบันก็ดีเรื่องของอดีตก็ดีก็ขอให้เราได้ระมัดระวังนะครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ไม่พลาดนะคะหนังสือเล่มโปรดในดวงใจของเราสองคนนะคะก็คือเรื่องหลายชีวิตของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะเล่มนี้เราจะแจกสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะแต่ว่าเราจะสุ่มขึ้นมานะคะว่าคนไหนจะได้รางวัลพิเศษอันนี้มีอยู่เล่มเดียวมีลายกระหนกของเจ้าเจ้าปวกด้วยนะคะค่ะอย่าลืมแล้วก็เราของฝากเพื่อสนับสนุนรายการของเราอีกอย่างหนึ่งนะคะคือกาแฟหรือชาหรือโกโก้หรือชุดแฟรนไชส์กาแฟเด่นชัยคาเฟ่นะคะติดต่อเข้ามาได้เลยทั้งทาง ไลน์ทาง คิว อาร์ Code ทาง Facebook นะคะเรามีช่องทางการติดต่อเยอะนะคะติดตามได้นะคะในด้านล่างนี้เลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ